ครับชุมชนไทยในประเทศสหรัฐร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ชาวไทยในประเทศสหรัฐนั้นหมายรวมตัวกันภายในพระอุโบสถวัดไทยณกรุงวอชิงตันดีซีรัฐแมริแลนด์เป็นกรณีพิเศษ เพื่อร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์อันเป็นมงคลตามความเชื่อในศาสนาพุทธเพื่อแสดงความจงรักภักดี และเป็นการถวายพระพรแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือสมเด็จพระองค์ภา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน ในตลอดหลายช่วงวันที่ผ่านมาชาวไทยในประเทศสหรัฐจำนวนไม่น้อย ได้ติดตามข่าวสารพระอาการประชวรของพระองค์ภาด้วยความรู้สึกตกใจ เป็นห่วงและกังวลใจ
ตกใจมากเลยค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลย ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ก็สอบถามเพื่อนๆที่เมืองไทยมาตลอด รักพระองค์มากเลยค่ะ
ในการนี้นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตัน ได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในสถานเอกอัครราชทูตไทย ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และแสดงความจงรักภักดี ถวายพระพรแด่สมเด็จพระองค์ภาร่วมกับชุมชนไทย
ก็คงมีความรู้สึกอย่างเดียวกันนะครับที่อยากเห็นพระองค์ท่าน ได้ทรงหายประชวร อย่างรวดเร็วนะครับ อยากเห็นพระองค์ท่านได้กลับมา มีชีวิตที่ปกติได้บำเพ็ญประโยชน์นะครับเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยของเราทุกคนต่อไปนะครับ ในวันนี้ชุมชนไทยนะครับในพื้นที่มลรัฐแมริแลนด์มลรัฐเวอร์จิเนียนะครับแล้วก็กรุงวอชิงตันดีซีนะครับก็ได้รวมตัวกันครับเพื่อ สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์นะครับบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็น กุศลให้ถวายแด่พระองค์ท่านนะครับให้ทรงหายพระประชวร ในเร็ววันครับ
นอกจากชุมชนไทยในเขตกรุงวอชิงตันแล้ว ชาวไทยในหลายเมืองทั่วประเทศสหรัฐ โดยเฉพาะที่นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้แสดงความจงรักภักดี โดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส ได้เปิดโอกาสให้ชาวไทยในพื้นที่ร่วมลงนามถวายพระพร มาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา